กับช่อง UNZEEN GAMING Channel จะไม่เล่นแมปอะไรก็ไม่รู้จำชื่อไม่ได้ โอเคนะครับ ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องนี้นะครับ
พูดให้มันรู้เรื่องดิ
มีผู้แค่ติดตามแค่2อันนะครับ เริ่มกัน
พูดให้มันรู้เรื่องดิ
เอาอันไหนครับ อันนี้คืออะไรเนี่ย
เอา คาร์ด
ไหนลองเพิ่มดูสิ ฮะ อันนี้แปลว่าอะไรเนี่ย
บูท
บูทเหรอ
บูทคือเพิ่มพลัง
โอเค
พุชผลักไปอีก
พัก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  อะไรเนี่ย
อันนั้นคือเบรก
ไม่ไปไม่ไกลเลยนะครับ ว้าวว้าวว้าวเย่เย่ว้าวว้าว โอเคครับ รถติดอีก
อ่ะ ผลักเลย
พัก
ผลัก กดตรงนี้
พักเลย พักเลยพักพักเลยครับพักเลยครับทุกคน พัก พักเลยครับ แล้วเอ้ยมีเช็คอินรายวันด้วยครับทุกคน โอเคครับ พักพักก่อน เฮ้ยไปวะ เดี๋ยวเข้าเซิร์ฟฟรีเลย โอเค
โอ้ไม่มีเงิน
โอ้เดอะเวนิแมดิ
ไปดูอ้าว
เอา
ทำไม
ผมไม่รู้ไอ้ ฆ่าตัวตายเลย ไปแล้วว้า เบื่อเว้ย เดี๋ยว อันนี้เจ้าของแมป นะครับโอเค เกิดมาใหม่แล้วนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีใครเล่นเป็นเลย ผมก็ยังเล่นไม่เป็น
ฉันก็มายืนตรงนี้ก่อน
โอเคนะครับเดี๋ยวผมยืนแป๊บ
ไม่ต้องจับวางไว้
อันนี้โอ้ย ฉันจะยืนฉันจองได้แหละไปละ ในตัดบูทเหรอ
บูทไม่ได้เพราะว่าเราไม่มีโรบัค
ถ้าบูทเหรอ
เราต้องใช้กิโล
อันนี้คือผักเหรอ
ใช่
บี
ผลักไว้ผลัก
ผักไปนะครับ ผักเลยนะครับผักเลยครับทุกคน
ไม่ต้องถือ
โอเคผักเลยนะ ผักเลยนะครับทุกคน เบรกเลย
ทำไม
ครับ ปีนี้จะได้ถึงไหมเนี่ยครับ น่าจะไม่ได้ถึงหรอกครับทุกคน ว้าว ไอ้นี่มันก็นี่เนาะครับ ไอ้นี่มันหนีไปแล้ว พัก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  พักพักเลย
จนตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเกมเล่นยังไง
พักเลยนะครับ อันนี้ยังไม่รู้มันปั่นป่วนมากเลยครับ พักเลยครับ
จริงๆก็กระโดดข้ามเรือข้างหน้าเลยจะไม่ยากเลย
พักเลย เลยนะครับกระโดดข้ามไปข้างหน้าเลยครับ มันขับ ไปเลย ไปเลยครับไปไป
กดค้างเหรอ
ไปเลย
เอ้า
ต้องไอ้นี่ขยับไปมันต้องใช้แบบ ไปไปไป ขอบคุณมากที่ไอ้นี่ ทำอยากได้
พูดเลย
โอเคครับ เร็วสุดกำลังสุดกำลังเลยนะครับ โอเคนะครับสุดกำลัง ไปมันกำลังไปครับมันกำลังไปว้าว มันกำลังไปเลยนะครับ
พี่ไม่ได้อาบน้ำเลย
ผม ว้าวว้าวเย่เย่ เว้ยเลยครับว้าว มันแบบ โคตรจะดีเลยนะครับ ว้าว ว้าว POV เลยเหรอครับ เอาซีเล่นแบบ POV มันโคตรเจ๋ง ที่ไม่เคยเห็นสกิล POV ด้วย โอเคเฉลยชื่อครับชื่อผมคือ UNZEEN นะครับ ถึงชื่อจะได้ชื่อว่า UNZEEN GAMING CHANNEL ครับ อะไรแบบนี้นะครับ ว้าวเว้ย มึนหัวว่ะ มึนหัวครับ มึนหัวจริง เก็บเงินเลยครับ ผมขโมยเงินอยู่แล้วว้ายคลิปสั้นๆ รอบนี้จะเป็นคลิปสั้นๆไม่ได้ทำอะไร ลองเช็คก่อนว่ามันโคตรเจ๋งอ่ะ นะครับแบบ POV โคตรเจ๋ง แบบเมื่อเราไปอยู่ในชีวิตจริงเลยครับ พักเลยค่ะ เอ้า อย่าบอก ติดอ่ะโอ้ ตายละ ขี้เกียจว่ะ ขี้เกียจแบบ ไม่เริ่มใหม่ ผมไม่อยากเริ่มใหม่ POV เลยนะครับ ไปก่อนไปก่อนไปไป ฟุบฟุบฟุบ หืมหืม ยังครับโอ้โหโคตรโคตรเร็วว้าวว้าวเร็วทะลุโลกเลยนะครับทุกคน เร็วทะลุโลกเลยนะ มีรถติดอีก เบรกก่อน ไก่แน่แน่นเลี้ยวไก่เลี้ยวไก่เลี้ยวครับคน ไก่เลี้ยวครับ โอ้ยเลิก POV เหอะ ไป แบบโคตรแรงครับต่อเนื่องต่อเนื่องว้าวว้าวโห POV โห POV โคตรเจ๋ง อย่าบอกนะว่า มันจะมีรถติดอะ คือเหมือนจะหารถติด อะไรเนี่ยเอ้ย คนติดเหรอ พักไปพักไป โอเคนะครับผลักไปเลย โอ้ คือมันประมาณนี้ครับ ผลักแล้วใช่ไหม พลาดอีก โยกไป โยกไป อีกนิดเดียวก็จะถึงปากมันแล้ว
ส่งมาใครส่งไป
มันไม่มีนะ
ใครส่งมา
ส่งไลน์มาว่า
นี่ไงเอามือออกก่อนดิ
โอเคแป๊บนึงนะครับ